โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กับคลิปรีวิวถุงเท้าที่จริงใจ คลิปนี้ผมจะพามาลง detail ว่าการเลือกถุงเท้าอ่ะมันสำคัญยังไง คือเมื่อก่อนอ่ะผมก็ใส่ถุงเท้าเจ็ดคู่ร้อยเป็นปกติอยู่แล้ว แต่หลังจากที่ผมลองใส่ถุงเท้าที่มีราคาขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นพวกของ Decathlon มันก็ทำให้ผมได้รู้สึกถึงความแตกต่างว่าถุงเท้ามันสำคัญยังไง ผมจะแบ่ง section เป็นรองเท้ากีฬานะครับอย่างเช่นเตะบอลรองเท้าวิ่งนะครับไปจนถึงกิจกรรมปีนเขา แล้วก็ปิดท้ายด้วยถุงเท้าทำงาน ท่านใดที่รู้สึกว่า section นั้นไม่ได้เกี่ยวกับท่านนะก็ skip ข้ามไปได้เลยไปดูถุงเท้าที่มันใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะ อย่างถุงเท้ากีฬาผมก็จะแนะนำเป็นพวกถุงเท้ากันลื่นนะสำหรับถุงเท้าเตะบอลถุงเท้ากีฬาอะไรพวกนี้แต่ว่าผม เป็นคนเท้ากว้าง เป็นคนเท้าบาน มันจึงลำบาก เมื่อก่อนอ่ะผมก็ใส่ถุงเท้าทั่วๆไปอ่ะกับรองเท้าพวกนี้นะครับ ผลปรากฏว่าพอผมวิ่งไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีผมจะรู้สึกว่ารองเท้ามันเริ่มแน่นขึ้นแล้ว มันจึงทำให้แบบการใส่ถุงเท้ากับรองเท้าบางคู่อ่ะมันรู้สึกไม่โอเค จนผมได้มาเจอกับถุงเท้าแบบบาง บางแบบบางเฉียบบางสนิทเลยบางแบบ feel แบบอีกนิดนึงจะเป็นถุงน่องได้แล้ว แล้วมาลองใส่กับพวกรองเท้าที่มันรู้สึกว่าเคยแน่น ชีวิตมันดีขึ้นเยอะเลยจากรองเท้าที่อยู่ในตู้อยู่ในกุนอนกล่องมานานแสนนานพอมาลองกับถุงเท้าแบบบางรองเท้าหลายๆคู่มันใส่ได้ คืออย่างกรณีอย่างผมอะรองเท้าพวกนี้มันจะเหลือช่วงหัวนะผมจะซื้อมาเผื่อช่วงหัว แต่ว่าช่วงบนตรงนี้มันบีบมากเลยมันทำให้เวลาเราใส่กับถุงเท้ามันอึดอัด แต่พอถุงเท้าเราบางลง ผมก็รู้สึกว่าการสวมใส่มันรู้สึกดีขึ้นนะสำหรับถุงเท้าที่เหมาะกับการใส่เล่นกีฬาอย่างเช่นพวกฟุตบอลอะไรพวกนี้ก็แนะนำเป็นพวกถุงเท้ากันลื่นพวกนี้น่าจะเป็นข้อยาว หรือว่าเป็นข้อสั้นแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่คนถนัดนอกจากถุงเท้าพวกนี้จะมียางสำหรับการลื่นแล้วอะถุงเท้าเขาอาจจะมีความหนานะครับแล้วก็ช่วงส่วนตรงกลางตรงนี้มันจะออกแบบมาให้กระชับกับหลังเท้าของเราสำหรับถุงเท้าที่เอาไว้เตะบอลเนี่ยผมก็แนะนำเป็นถุงเท้าที่มีการลื่นประมาณนี้ แต่ถ้าใครเท้าบานเท้ากว้างรู้สึกว่ารองเท้ามันแน่นกว่าปกติผมก็แนะนำเป็นถุงเท้าที่มีความบาง แต่ข้อสังเกตของเขาเนี่ยพอถุงเท้ามันมีความบางแล้วอะพอเราใส่เตะมันจะเริ่มขาดตรงช่วงที่เราลงน้ำหนักอะอย่างเช่นสมมุติตรงนี้เป็นนิ้วโป้งนะตรงฝ่าเท้าตรงตรงช่วงตรงเนี้ยที่เราลงน้ำหนักมันจะเริ่มขาดก่อนแล้วมันก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของคนเท้ากว้างอย่างเรานะครับที่จะต้องใส่ถุงเท้าบางก็ต้องยอมแลกกับการใช้งานที่มันหนักกว่าปกตินะเพราะว่าถุงเท้าพวกนี้มันออกแบบมาให้เอาไปใช้กับถุงเท้าใส่เรียนใส่ทำงานอะไรเงี้ยใส่เดินไม่ใช่เอาไปไว้เล่นกีฬาต่อมาจะเป็นถุงเท้าสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง อย่างเช่นการวิ่งหรือว่าการปีนเขานะผมรัก Decathlon มาตลอดผมอะมีถุงเท้าของ Decathlon เยอะมากไม่ว่าจะเป็นคู่นี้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 เป็นของ Decathlon ทั้งหมดผมซื้อมาช่วงโควิดอ่ะมันสองคู่ร้อยกว่าบาทหรือสองคู่สองร้อยกว่าบาทเนี่ยไม่แน่ใจตัวเลขนะแต่ว่าเป็นถุงเท้าที่ใส่ดีมากๆใส่นุ่มแล้วก็ช่วงหน้าหนาวมันมันเหมาะมากๆเลยครับกับการที่จะใส่ถุงเท้าแบบนี้ถุงเท้าเขาดียังไงคือรองเท้าคือ soft เนี่ยมันมีความนุ่มของมันอยู่แล้วพอเราได้ถุงเท้านุ่มๆเข้าไปอีกอ่ะมันจะทำให้การใส่ของเรามี feel feeling ที่ดีมากขึ้นนะแล้วยิ่งอย่างล่าสุดอะครับผมใส่ถุงเท้าเนี่ยไปขึ้นน้ำตกกับไฮเทคครีมกลมอ่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะ ใส่เดินดีมากๆแบบสุดยอดแล้วอะแบบ มันเป็นอะไรที่ประทับใจจริงๆนะกับถุงเท้าของ Decathlon เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับกิจกรรมพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะ อย่างคู่เนี้ยมันก็จะเป็นเบอร์ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง ถุงเท้าที่มัน free size อะครับอย่างคนเท้าเล็กอะไอตรงส้นเท้าอะบางทีอะมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ พอดูแล้วมันมันไม่สวยงามมันไม่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถุงเท้าเขามีไซส์อะมันจึงทำให้มันพอดีกับเราไอตรงที่เขาออกแบบมาให้มันมีส่วนเว้าส่วนโค้ง มันก็จะยังอยู่ในตำแหน่งของมันนะครับมันจึงทำให้ประสิทธิภาพของมันอะดีและเหมาะสมที่สุดสำหรับถุงเท้าใส่ทำงานแล้วก็ใส่เล่นกีฬาเนี่ยก็ดูเป็นพวก Decathlon พวกนี้ได้เลย ถุงเท้าชนิดสุดท้ายจะเป็นถุงเท้าสำหรับใส่เรียนใส่ทำงานสำหรับคนที่ต้องไปเจอผู้คนหรือว่าต้องการความเป็นทางการเนี่ยถุงเท้าเนี่ยเป็นจุดเล็กน้อยที่หลายคนมองข้าม อย่างถุงเท้าแบบนี้บางคนอ่ะเขาจะไม่ใส่ถุงเท้าใส่กับกางเกงที่เป็นขาเต่ออะไรพวกนี้กับรองเท้าแบบนี้ผมก็แนะนำถุงเท้าที่คลุมแค่นิ้วเท้าอ่ะจะเหมาะกับรองเท้าประเภทนี้ ส่วนต่อมาพวกคัชชูนะครับพวกคัชชูแบบนี้ก็แนะนำเป็นถุงเท้าข้อยาว เน้นนะครับว่าข้อยาวเพราะว่ากางเกงที่มันพอดีตัวพอเรานั่งลงไปแล้วเนี่ยพอกางเกงมันลอยขึ้นอ่ะมันจึงทำให้ดูออกมาไม่เรียบร้อยนะครับแล้วที่สำคัญอ่ะไปทำงานผมรู้สึกว่าไม่ควรใส่ถุงเท้าขาวทุกกรณีถุงเท้าขาวเนี่ยผมเห็นแค่สองโอกาสที่จะใส่นะก็คือหนึ่งวัยเรียนสองแฟชั่นนะครับแค่สองอย่างนี้เลย ที่จะใส่ถุงเท้าขาว นอกนั้นอ่ะถ้าเป็นทำงานหรือทางการเนี่ยผมแนะนำเป็นถุงเท้าสีเข้มทุกกรณี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าหน้างานของคุณเป็นหน้างานลักษณะแบบไหน อย่างผมที่เป็นเซลล์เนี่ยมันจะต้องมีความเป็นแบบ formal ทางการนะครับถุงเท้าผมก็จะต้องคุมโทนเป็นสีดำแล้วก็มีความสุภาพเรียบร้อย แต่ถ้าอย่างสาย artwork สายกราฟิก marketing อะไรพวกนี้จะใส่เป็นสีสันฉูดฉาดหรือว่าถุงเท้าขาวก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานของเรามันคืองานประเภทไหน มันไม่ได้มีผิดมีถูก แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เราไปเจอว่ามันมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน อย่างถ้าเป็นพวกหุ้มข้อแบบนี้ก็จะเป็นถุงเท้าประมาณนี้ได้เลย แล้วผมก็สั่งถุงเท้าจาก Socky มาสามโหล เพราะว่าผมเบื่อกับการที่ต้องมานั่งแยกถุงเท้านะครับว่าวันนี้ใส่สีนี้พรุ่งนี้ใส่สีนี้พอซักรวมกันอ่ะตอนตากยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนพับเก็บอ่ะ ต้องมานั่งจับคู่มันเสียเวลา ผมก็เลยซื้อมาเป็นแบบเดียวหมดเลยสำหรับวันทำงานนะครับเพื่อที่จะได้ลดเวลาในการพับผ้าตรงนี้ขึ้นมา มันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆครับที่หลายๆคนมองว่าก็นิดหน่อย อย่างผมอะมองว่ามันเสียเวลาชีวิตอะผมก็เลยยอมจ่ายเพื่อที่จะลดเวลาตรงนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาในการทำคลิปรีวิวถุงเท้าที่จริงใจ เพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกถุงเท้าให้เหมาะสมกับลักษณะที่เราจะใส่นะครับ ที่สั่งมาเนี่ยไม่ใช่เขาสปอนเซอร์นะ อันนี้ซื้อใช้ส่วนตัวก็จะแบ่งเป็นถุงเท้าติดแอร์ พวกนี้ก็คือถุงเท้าบาง อย่างที่แจ้งไปตอนต้นคลิปอะผมเป็นคนเท้าบาน มันจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ถุงเท้าบาง เพื่อที่จะได้ใส่กับรองเท้าที่ผมเคยใส่ไม่ได้มาก่อน ต่อมาก็จะเป็นถุงเท้าที่ลดแบคทีเรีย แพ็กเกจเขาก็ทำมาดูดีนะ ผมเอาถุงเท้าพวกนี้สำรองติดรถไว้เผื่อมันมีเหตุฉุกเฉินอะเราจะได้หยิบมาใช้ได้ไง แล้วก็ตรงนี้มันเป็นซิปล็อกด้วย อันนี้ก็เปิดให้เห็นเลยนะว่าของใหม่ถุงเท้าของเขาอ่ะก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้นมาหน่อยถุงเท้าแบบเนี้ย feel เขาก็จะคล้ายๆกับพวกถุงเท้าเจ็ดคู่ร้อยอะไรพวกนั้นอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็จะลดเรื่องของแบคทีเรียลดพวกกลิ่นเท้าสำคัญนะเรื่องกลิ่นเท้าอ่ะครับเวลาไปพบลูกค้าแล้วบางทีมันต้องถอดรองเท้าอ่ะถ้าถอดออกมาแล้วกลิ่นเหม็นนี่ไม่เหมาะสมนะครับถ้าถอดออกมาแล้วถุงเท้ามีกลิ่นคือไม่เหมาะสมจริงๆแล้วก็สุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นถุงเท้าทำงานก็มีทั้งหมดสามสีผมสั่งคะสีมานะจะมีสีดำสีเทาแล้วก็สีกรมท่าสำหรับถุงเท้าที่เขาระบุว่าเป็นถุงเท้านักธุรกิจอ่ะมันจะมีความพรีเมียมขึ้นมานะครับเนื้อผ้าเขาจะมีความพรีเมียมขึ้นมาพวกนี้มันให้ feel เจ็ดคู่ร้อยแต่ว่ามันเด่นในเรื่องของการระงับแบคทีเรียนะครับส่วนอันนี้ก็จะมีความ luxury ขึ้นมานะครับเหมาะกับการใส่พวกรองเท้าหนังอะไรพวกนี้มากกว่าสำหรับไปทำงานผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับหรือไม่ก็พวกถุงเท้าติดแอร์ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับถุงเท้าฟุตบอลถุงเท้ากีฬาผมแนะนำเป็นพวกถุงเท้าที่มีกันลื่นมีทั้งแบบข้อสั้นและข้อยาวนะสำหรับถุงเท้าที่มีกันลื่นอย่างถ้าใครมีปัญหาซื้อรองเท้าไปแล้วมันแน่นอ่ะอย่าเพิ่งตกใจแน่นเนี่ยไม่ได้หมายถึงหัวชนนะแน่นเนี่ยหมายถึงว่าไอ้ตรงนี้มันบีบอะครับเนี่ยช่วงตรงนี้มันบีบให้ลองดูถุงเท้าที่มันมีความบางดูก่อนข้อสังเกตคือมันอาจจะไม่ได้ทนเท่าถุงเท้าที่มันมีความหนาแต่ว่ามันทำให้เราใส่รองเท้าได้นั่นคือโอเคแล้วสำหรับผมนะมันทำให้รองเท้าคู่แพงๆที่เราเคยซื้อมาแล้วตอนลองอะแม่งใส่ได้แต่พอใส่เล่นจริงแม่งใส่ไม่ได้มันแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับสำหรับผมนะมันแก้ปัญหาตรงนั้นของผมได้ผมก็เลยใส่คู่กับไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่ารองเท้ามันหลวมอย่างเช่น Kappa คู่นี้เป็น Extra Wide หรือพวก Mizuno ที่เป็น Super Wide สี่ อี อะไรพวกนี้ก็แนะนำให้ใส่คู่กับพวกถุงเท้ากันลื่นนะครับหรือว่าถ้าใครรองเท้ามันหลวมเกินไปเนี่ยก็ใส่คู่กับถุงเท้าหนาๆถุงเท้ากันลื่นอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับจะทำให้รองเท้าของคุณที่เคยรู้สึกว่ามันหลวมหรือมันแน่นไปเนี่ยนะครับลองเปลี่ยนถุงเท้าดูก่อนนะอย่าเพิ่งตัดใจจากรองเท้าคู่โปรดของคุณนะต่อมาจะเป็นในส่วนของรองเท้าสำหรับทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นพวกรองเท้าวิ่งรองเท้า outdoor หรือว่าใส่ฟิตเนสอะไรพวกนี้ผมก็แนะนำเป็นพวก Decathlon หรือว่าพวกถุงเท้าพวกนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเป็น Decathlon เนี่ยเขาจะมีความเป็นเฉพาะทางมากกว่านะครับจะเป็นในเรื่องของรูปทรงของเขาไซส์ของเขาแล้วก็การออกแบบมาที่มันเป็นกีฬาเฉพาะทางของมันอย่างของ Decathlon ยี่ห้อนี้ตรงนี้เขาจะมีความแบบบางผมชอบนะผมชอบที่บางจุดที่มันควรจะหนามันหนาอะไรที่มันไม่จำเป็นอย่างเช่นพวกหลังเท้าอย่างนี้ที่มันไม่จำเป็นเราต้องหนามันบางมันจึงทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดแล้วก็ไม่ร้อนกับการใส่ถุงเท้าอ่ะผมชอบความใส่ใจตรงนี้นะส่วนถุงเท้าใส่เรียนเนี่ยผมก็แนะนำเป็นพวกแบบนี้นะครับของ Saucony ก็เป็นถุงเท้าหนาๆแล้วก็ลดแบคทีเรียเผื่อใครเรียนแค่ครึ่งเช้าเนี่ยก็อาจจะใส่สองวันได้แต่ว่าจริงๆก็แนะนำให้เปลี่ยนทุกวันนะนะสำหรับไปทำงานเนี่ยผมก็แนะนำเป็นพวกรุ่นนี้เลยเป็นถุงเท้าของนักธุรกิจนะก็คือ business sock อะเนื้อผ้าของเขามันจะมีความ luxu ขึ้นมานะครับใส่กับพวกนี้มันก็จะมีความไฮโซโบใหญ่อย่างสมมติว่าถ้าเราเป็นลูกค้าแล้วมีเซลล์เข้ามาอย่างเงี้ยการที่เขาแต่งตัวดีเขาให้เกียรติเราเราก็จะรู้สึกว่าเอออยากคุยกับเขาแต่พอโตขึ้นอ่ะพอเรามาใส่อะไรพวกนี้ที่มันดูแบบ formal เป็นทางการเนี่ยผมจะรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเวลาเราไปเจอลูกค้าอะไรเงี้ยนอกจากการแต่งตัว ดีมันจะเป็นการให้เกียรติลูกค้าแล้วอ่ะมันยังเพิ่มความมั่นใจให้เราได้อีกนะตรงนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่ถ้าเราใส่ใจมันก็จะทำให้เราดูดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบใส่รองเท้าหลวมอย่างเช่นอย่างผมใส่ยี่สิบห้าเซนซื้อรองเท้ายี่สิบหกเซนมาอย่างเงี้ยจะใส่คู่กับพวกถุงเท้าที่มันมีความหนา นอกจากมันจะนุ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความหลวมตรงนั้นอ่ะกระชับมากขึ้นนะครับส่วนท่านใดที่รู้สึกว่าตอนไปลองมันใส่ได้แต่พอเอามาใส่จริงรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นอ่ะผมก็แนะนำให้ลองใส่ถุงเท้าแบบบางดูก่อนนะมันจะมีแบบบางที่สุดคล้ายๆกับถุงน่องเลยแต่ว่าสินค้าผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดโค้ดนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกด subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้เรามากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย